For dark chocolate. Yeah, I want dark chocolate. Okay. Like dark, like chocolate. like chocolate. Chocolate. You want light chocolate? Yeah, I want light chocolate. Okay. <clears throat> Big.

มนร just a little bit. don't w n t y o don't want. Only one now. บอกท่านผู้ชมท่านผู้ชมไอไอกินไอตีมกินกินกินไอตีมคผมกินคผมมาเด้อมาเด้อมามาแซ่บาย แซบไล,ล่ไล่บอกแทนผู้ชมเอินแทนผู้ชมมากินนะมาเด้อมาเด้อครัคบมาเด้อมาเจอกินไอติมครับบอรเดียววันมามี่เอ๋กินไอติมครับกินไอติมครับแซบไล่ไล่แซบไล่ไล่แซบไล่แซบไล่อันนี้ยังเนี่ยว่าจะ เป๊ะก็ใช่เป้ยเูดเซ้ยเจนฟูดอันี้ด้อจ๊กแกล็บโอ้มาเด้อมาเด้อครับมาดอมาดจากินไอติมครับกินไอติมรับเนาะแซบไลท์ไลท์แซบไลท์ไลท์แซบไบท์ไลท์ครับแบไลล์ครับ